เพลงนี้มีชื่อว่า สาวแหล่ เชิญทุกท่านรับฟังให้เพราะ ได้มาพบคนทาน ซื่อสาวแหล่ โอ้ สาวแหล่บ้านนา มาทานหวาน หวานสาวแหล่วันนั้น หมดสามจาน สดในงานปลูกป่าสามัคคี โอ้ สาวแหล่บ้านนา กราบเจริญสุข เจริญศรี เจริญมั่ง เจริญมี เจริญดี เจริญชัย พ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ ชาแนล ในรายการมุมเมาม่วน ครับผมพี่น้อง มื้อนี้มุมเมาม่วนนะครับ ได้เดินทางนะครับผม อยู่บนถนนสายคึดฮอดพี่คึดฮอดน้องสู่คู่สู่คนนะครับผมพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ให้ฟังแต่เสียงบ่ให้เห็นหน้า ให้ฟังเสียงวาจา ปัญหาคิดพ้อหน้าผู้เว้าผู้จาสันดอกว่า <laughs> มื้อนี้บ่าวโจศักดิ์บ่ได้เดินทางไปหาคุณพ่อซุปเปอร์ยาวครับผม เพราะว่าติดเวียกภารกิจ ตอนนี้กำลังเดินทางไปปฏิบัติภารกิจนะครับ เวียกการเวียกงานอยู่สันเด้พี่น้อง บ่ได้ไปหาคุณพ่อซุปเปอร์ยาวครูบาอาจารย์ บ่ได้ไปนั่งเว้านั่งจาอยู่มุมเมาม่วน มุมเมาม่วนก็เลยย้ายมาบนยานพาหนะ มาบนราชรถของบ่าวโจศักดิ์นี่แหละ กำลังเดินทางไป ด้วยความคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน อดบ่ได้ก็เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมา บันทึกเสียง บันทึกภาพการเดินทาง ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้ฟังสันตั๋ว กะสิเว้านั่นเว้านี่สู่พี่สู่น้องฟังไป คิดพ้อแนวใดกะสิขออนุญาตเว้าสู่ฟังสันเด้ มันคิดฮอดกันเนาะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ บัดนี้นี่คิดพ้อหยังวะติ คิดพ้อเพลงสันเด้พี่น้อง อีพ่อซุปเปอร์ยาวเพิ่นได้ประพันธ์ไว้ เพลงสาวแหล่เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นประพันธ์ไว้ได้สองท่อน ยังอีกสองท่อน เพิ่นก็เลยว่า โจ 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 โจไปประพันธ์ต่อให้มันจบเด้อโจเด้อ เอาอีกสองท่อนสุดท้ายแหม พ่อแต่งบ่ทันแล้ว แต่งให้มันเป็นเรื่องเดียวกันเด้อ ว่าซั่นว่า บ่าวโจศักดิ์ก็เลยว่า ห้วยพ่อ ลูกสิมีความสามารถรถแต่งได้บ่ล่ะ เอ้ย สามารถ สามารถ นั่นละ <laughs> ลูกสิแต่งได้บ่ล่ะ โอ้ ก็แต่งให้มันได้ตั๊ว อันใดพ่อก็สอนให้เบิดทุกแนวแล้วแหม ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ก็เลยสิมาลองเบิ่งคือคำครูบาอาจารย์เพิ่นสอนเพิ่นแนะนำแนะวิธีไว้ซะเด้พี่น้อง จั่งใดก็ให้พี่น้องลองสดับรับฟังเบิ่งเด้อ เพลงสาวแหล่สิออกมาในรูปแบบใด เชิญพี่น้องรับฟังเบิ่งครับ ก่อนสิร้องสิลำ ก็ต้องระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ นำฮอยเพิ่นซั่นตั๊วเนาะ ขออนุญาตมาดคำครูบาอาจารย์เด้อ บัดนี้ <coughs> ครับ เรามาฟังเพลงกันซะเลยครับ เพลงนี้ร้องในดอก เพลงนี้ไม่ต้องหลกขนเหมือนหนูพุกและหนูแผง เพลงนี้ไม่ได้เผาเหมือนขาจั๊ก เพลงนี้ไม่ได้โหยเกลือ เพลงนี้ไม่ต้องใส่ปลาแดกและน้ำปลา เพลงนี้ไม่ต้องใส่ขี้เหมือนฮวก <laughs> เพลงนี้มีชื่อว่า สาวแหล่ เชิญทุกท่านรับฟังให้เพราะ ได้มาพบคนทาน ซื่อสาวแหล่ โอ้ สาวแหล่บ้านนา มาทานหวาน หวานสาวแหล่วันนั้น หมดสามจาน สดในงานปลูกป่าสามัคคี โอ้ สาวแหล่บ้านนา ศรัทธาเด่น อาหารเพลลาบก้อย ต้มหมี่สี ทั้งลาบขมต้มแซ่บ สาวแหล่ดี เต็มพีลีบ่บกพร่อง ซองปัจจัย อาตมาวันนั้น ฉันอิ่มท้อง พร้อมรับซองปัจจัย ดีใจหลาย ทั้งสบู่ยาสีฟัน อีกมากมาย สาวแหล่ได้ทานถวาย เข้าวัดวา ซองปัจจัยได้มา ไม่ขอแบ่ง ค่าไฟแพง ค่าน้ำ ค่าเน็ตหนอ ขอสาวแหล่มาอีก ตั้งตารอ พระจะรอวันนั้น สาวแหล่มา อิ๊ว <laughs> จบแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นจังได๋ พอฟังได้บ่ <laughs> สองท่อนแรกเป็นคุณพ่อซุปเปอร์ยาวเป็นผู้ประพันธ์ สองท่อนหลังบ่าวโจสังเป็นผู้ประพันธ์ <laughs> เข้ากันบ่พี่น้อง ฟังเบิ่งเด้อ แต่ว่าอย่าฟังเอาความม่วนใด เพราะว่าฟังหาความม่วนฟังจังใดก็บ่มี <laughs> เพราะว่าบ่าวโจศักดิ์เป็นคนที่เสียงขี้ร้ายที่สุด ร้องเพลงหยังก็บ่ม่วนพี่น้อง แต่ว่าหังร้องได้สู่เพลง <laughs> เป็นคนที่เสียงบ่ม่วนแฮงนะครับ แต่ว่าอาศัยว่าใจมัก ก็เลยเว้าสู่พี่สู่น้องฟังซะละ เนาะ จังใดกะกราบประทานอภัยหาบ่ม่วนชวนหู นะครับพี่น้อง ฟังเบิ่งนะครับ ฟังเอารอยยิ้ม ฟังเอาเสียงหัวเราะ <laughs> นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับ ช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ ชาแนล ตอนนี้บ่าวโจศักดิ์ก็กำลังเดินทางบนถนนสายคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องครับ ด้วยยานพาหนะคู่ใจครับ นิสสัน 720 นะครับผม ซึ่งเป็นรถตั้งแต่รุ่น ห่วย สิบ่ 40 เทิร์นคุณพี่น้อง 40 บวก บ่าวโจศักดิ์ว่า ถ้าบ่าวโจศักดิ์เป็นเด็กน้อยพุ้นแหม ได้เพิ่นมาอยู่นำกับ โอ้ย เพิ่นก็ยังสุขภาพแข็งแรงดีครับผมพี่น้อง พาเดินทางไปนี่มานั่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานด้วยความตลอดปลอดภัย บ่ไข้บ่ป่วย บ่เจ็บบ่ไอนะครับ สุขภาพเพิ่นแข็งแรงดี ใช้งานได้ดีนะครับผมพี่น้อง นี่นิสสัน 720 เป็นบ่าวโจศักดิ์ก็เป็นบ่าวโจศักดิ์คนโก้ขับรถรุ่นโบคือว่านั่นละ <laughs> บ่แม่นแลมโบกินี่เด้พี่น้อง โบราณนะครับผมพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกการรับชมครับ ผมกาขออำนวยอวยพรให้พี่ให้น้องสู่ผู้สู่คน จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัตินะครับ อายุนั้นให้ท่านยืนยาวมั่นพันปีอย่าได้ขาด วรรณะนั้นให้ท่านมีผิวพรรณผ่องผาสะอาดเอี่ยมสดใส สุขะนั้นให้ท่านมีความสุขในกายใจ พละนั้นให้ท่านมีพลังกาย พลังใจ พลังทรัพย์ พลังศรัทธา ครบทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญสุข